สองรูมัน มันไม่ค่อยดีครับผม สามรูมันจะแน่นกว่า อันนี้ผมจะเปลี่ยนอยู่ยัง ยังรอรอเวลาและรองบประมาณอยู่นะ ถ้าเรามี ปุ๊บแล้วก็ประมาณนี้จะดีเสียบปลั๊กสามรู นะ ทำยังไงแบบไม่ให้มันเกะกะเรานั่นแหละท่านผู้ชมนะ ทำยังไงแบบไม่ให้มันเกะกะเราเราใช้แล้วสะดวกสบาย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม พบกับผมอีกแล้วครับผม DIY สายทานซาวครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ เช่นเคยครับผมตามคำขอและคำถามนะครับท่านผู้ชมครับผม มี เอฟ ซี นะได้ไต่ถามครับผม พี่สายทาน อาจารย์สายทานครับ ทำให้ผมหน่อยดูหน่อย นะ สำหรับหลอดโหลดเนี่ย หลอดโหลดผม ยังสงสัยยังงงอยู่นะ ไปดูช่องอื่นผมก็งงนะ แบบอยากดูหลายๆช่อง มันเหมือนกันไหม เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันหรอกครับผม นะผมตอบคำถามแล้วเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันครับผม นะ วัตถุดิบและอุปกรณ์เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันแต่จุดประสงค์เหมือนกันครับผมโหลด นะฮะป้องกัน power amp เราไม่ให้ปัว ทุกอันแล้วครับผมงานอิเล็กทรอนิกส์ครับผมประกอบใหม่ประกอบเก่า ก่อนที่เราจะซ่อม นะ เขาก็ต้อง เสียบปลั๊กดูก่อนครับผมเสียบปลั๊กผ่านหลอดโหลดครับผม เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องนิดนึงให้ฟังครับผมนะฮะ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่ง ยก power มาให้ผมดูนะฮะ เหมือนกับจะวางยานั่นแหละครับผมนะ เหมือนกับจะวางยาครับผมเปิดปุ๊บ ไม่ติดก็บอกผมเปิดแล้วไม่ติดนะ ผมก็เอ๊ะทำไมไม่ติดผมก็เลยเปิดฝาดูผมบอกเปิดฝาดูครับผม เหมือนกับ ข้างในเหมือนโดน กรรไกรตัดมาครับผมเส้นหนึ่ง ผมดูดูรู้แล้วผมก็เลยต่อสาย ปลั๊กไฟปุ๊บปุ๊บผมต่อที่มันตัดขาดจากกันผมก็เลยต่อ ต่อปุ๊บ ผมก็เลยเอาหลอดโหลดมาครับผม หลอดโหลดมามาเสียบปุ๊บ หลอดโหลดแดงแดงมันแดงผมรู้แล้วว่ามันเสียครับผม ผมก็เลยถอดปลั๊ก เอ้าทำไมหลอดไฟติดมันเป็นไปไม่ได้ครับผมมันแสง แสง แสงแดดมันสะท้อนเอ๊ะทำไมหลอดไฟติดมันเสียแล้วผมเลยบอก จะให้โมแรงกว่าเดิม power ตัวนี้จะให้โมแรงกว่าเดิม ไหมผมเลยถาม ผมขอ สองพัน ผมจะทำให้ใหม่เลยโหมดได้ลงบอร์ดได้ใหม่ ทำโมดูลให้ใหม่ ผมจะเพิ่ม capa ทำโมดูลให้ใหม่ เพราะว่า ชุดเดิมมันเป็น ทรานซิสเตอร์ตัวเล็กครับผม นะตัวเล็ก ตัวเล็กข้างละ สองหรือสามคู่นะมันตัวเล็กครับผมนะ แล้วก็บอร์ดเป็น เล็กๆนะ โอ้ไม่เอาเดี๋ยวผมไป ให้ร้านเขา ให้ร้านเขาทำให้ ไปที่ร้าน ให้ เด็กที่ร้านมันไม่รู้เรื่องมันก็เลย ไปที่ร้านแล้วนะฮะ คนนั้นนะฮะ เจ้าของร้านไม่อยู่ ไปที่ร้าน ไอเด็กคนนั้นไม่รู้เรื่อง ไหนมันจะเสียยังไงยังไง เสียบปลั๊กเพียวๆครับป่อง <laughs> เขาว่า ไม่เชื่อนะไม่เชื่อเรานะเขาไม่ศรัทธาอะไรประมาณนี้เขาไม่เชื่อเรานะนะเขาก็เลยไป เสียน้อยเสียยากสุดท้ายเสียมาก <laughs> นะฮะท่านผู้ชมครับผมนะมาดูกันครับผมนะฮะ คลิปนี้ก็ก่อนที่เราจะทำให้ชมครับผมก่อนที่จะชมของจริงเดี๋ยวดูไดอะแกรมก่อนนะครับท่านผู้ชมครับผม นี่ ผมก็จะ บอกนะฮะอาจจะผมเขียนไม่สวยแต่คงเข้าใจได้ง่ายๆครับผมนี่ นะนี่ก็เป็นปลั๊กนะครับผมนี่ ปลั๊กไฟนะครับผม เพื่อจะทำการเสียบ เข้า กับปลั๊กไฟ บ้านเรานะฮะ ปลั๊กไฟก็มีสองสายครับไลน์กับนิวตันเหมือนเดิมแล้วครับผมแล้วก็ ลิงก์มาครับผม นะลิงก์มาเลยครับเส้นหนึ่งก่อนครับผมนะ ลิงก์มาปุ๊บ หลอดไฟครับผมหลอดแดงๆนะฮะนะ ตัวนี้ เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยครับผม นะหนึ่งร้อย วัตต์นะฮะ ถึง สองร้อยวัตต์ครับผม ตั้งแต่ย่านนี้แหละครับผม มีร้อยหนึ่งก็ได้ครับ เอ๊ะผมมีร้อยห้าสิบได้ไหมได้ครับผมร้อยห้าสิบวัตต์ ไม่ผิดนะฮะเอ๊ะผมมีสองร้อยวัตต์ได้ไหมได้ครับผมไม่ผิดเหมือนเดิมนะฮะ นะ นะ ให้มากกว่าร้อยได้ครับ ห้าสิบได้ไหมห้าสิบมัน ได้แต่มัน จะทำการ โหลดไว้ครับผมนะ มันอาจจะ บางครั้งมันอาจจะ หลอดกลมนะฮะ หลอดไส้นะนี่นี่หลอดไส้นะฮะ เราลากมาจากปลั๊กปุ๊บปุ๊บ นะเข้าหลอดไส้ ขั้วหนึ่งเลยครับผมนะ หลอดไส้ขั้วหนึ่งปุ๊บ อีกขั้วหนึ่งแล้วก็ ต่อครับผมลากมา อันนี้ให้เป็นสี สีขาวนะ ถ้าเป็นสีแดงกับดำก็ให้เป็นสีแดงครับผม ถ้า สายไฟเราเป็น สีดำกับสีขาวให้เป็นสีขาวครับผมปุ๊บสีขาวนะ สีดำได้ไหมดำดำได้ครับผมแต่ให้เส้นเดียวกัน ปุ๊บเข้าขั้วนี้ปุ๊บแล้วก็อีก แล้วก็ต่ออีกขั้วหนึ่งมาปุ๊บลากมาครับผม เข้าปลั๊กไฟเลยครับผม หนึ่งเส้นนะฮะปลั๊กไฟมันก็จะมีสองเส้นอยู่แล้วนะบวกกับ กับลายกับนิวตันอยู่แล้วนะ นะลายกับนิวตันอยู่แล้วนะ นี่ ผมทำให้เป็นแบบซ้ำ นะฮะ พอมันมีแบบ เล่นแบบสาม สามรูจะดีครับผม นะหรือสองรูก็ได้ครับผมนี่นี่ เข้าเลยครับผมเสร็จแล้วครับหนึ่งเส้นครับผม นะ อีกเส้นหนึ่งครับผมให้เป็นสีดำจากปลั๊กนะฮะ ปุ๊บตัวนี้ไม่ผ่านเลยครับผม ยิงตรง ยิงตรงเข้ามา ปลั๊กเลยครับผมนะนี่ ยิงตรงเข้ามาปลั๊ก ขน็อตจบแล้วครับผมเนี่ย สำหรับหลอดไฟนี่ก็ <coughs> เป็นเหมือนสะพานครับผม นะ ถ้าเราเสียบปุ๊บ มันไม่มีช็อตมันก็จะไหล ผ่านเลย ถ้ามีอุปกรณ์ช็อตปุ๊บตัวนี้ตัดครับผมแดง จะโหลดไว้ไม่ให้มันวิ่งมา ผ่านมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ตัดปุ๊บตัดวงจร ปุ๊บ คือเสีย ไฟลุกนะ เหมือนกับฟิวส์เลยครับผมตัวนี้แต่ อุณหภูมิมันจะทำให้ตัดจะทำให้ ไฟปุ๊บ นะ เพราะ ตามหลักเนี่ย มันเป็นแค่ขั้วเดียวครับผมอู้นะ ถ้าเรามาเสียบปลั๊กปุ๊บ มันมีการช็อตกันเกิดขึ้น ไอตัว ไฟ มันจะถึงกันครับผมพอเวลามันช็อตกันปุ๊บเนี่ยทรานซิสเตอร์มันจะถึงกันนะ ถ้ามันช็อตปุ๊บเนี่ยวัดดูได้ทรานซิสเตอร์มันจะถึงกันนะเพราะมันมันช็อตแล้วมันก็จะ จากจะอ้าออก มันก็จะตกถึงกันครับผมนะในในตัวของทรานซิสเตอร์ครับผม นะก็จะมีระบบกลไกของเขานะแต่เราป้องกัน safe อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับผมเนี่ย ประมาณนี้นะฮะปลั๊ก เส้นดำก็ยิงตรง ปลั๊กเส้นขาวก็ผ่านหลอดนะ ผ่านหลอดปุ๊บก็เข้าปลั๊ก ปลั๊กที่ จะสองรูก็ได้ครับผมหรือจะสามรูก็ได้นะเรามีสองรูแล้วก็ ปลั๊กสองรูแล้วก็ใช้ปลั๊กสองรูนะ แต่เวลาเรา ทำการเสียบปลั๊กสามรูเราก็เอาแค่เอาปลั๊กสามรู มาพ่วงอีกทีหนึ่งครับผมนะ มันก็แล้วแต่ ตามมีนะฮะตามที่เรามีนะผม ก็ประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูนะ ตามมีเลยนะฮะตามเราที่เรามีนั่นแหละครับไม่ต้องซีเรียสว่า จะต้องใช้แบบ สามรูนะฮะ มีสองรูเราก็ใช้สองรูได้ไม่มันไม่ ไม่ผิดครับผม แต่ผมมีสองรูผมก็ใช้สองรูเหมือนกันครับผมนะ นี่ มีสายอ่อนสายแข็ง มันมีสาย แข็งครับผมที่แรกผมว่าจะ ทำการติด กับไม้นะฮะ โต๊ะนะฮะ ก็เลยใช้สายแบบนี้สายแข็งนะที่แรกว่าจะทำการติดกับไม้ครับผม ติดกับโต๊ะไม้นั่นแหละ ใช้สายอ่อนก็ได้ครับผมนี่ปลั๊ก นะฮะ ที่เป็นเหมือนกับไดอะแกรมครับผมนี่ เนี่ยปลั๊ก นี่แหละ ปลั๊กครับผม คงไม่ยากนะท่านผู้ชมครับผมนี่ ปลั๊ก นะฮะ เส้นหนึ่งแล้วก็ ปลั๊กเรียบร้อยนะนี่เข้าเรียบร้อยสองเส้นเลยครับผมบูบยาวมาครับผม นะ ยาวมา ปุ๊บ นี่ฮะหลอดไฟครับผม หลอดไอ้แดงๆนั่นแหละครับผมนี่ นะฮะตามไดอะแกรมเลยครับ นี่ฮะ ตามไดอะแกรมเลยครับผมนี่ นี่นะฮะ นี่ หลอดไฟ จะแบบ เกลียวหรือแบบเกลียวหรือแบบ เนี่ย ทีนี้ก็ถ้าเรามี โต๊ะเราก็ยึดน็อตครับผม นี่ เข้าเส้นหนึ่งปุ๊บแล้วก็ เอาออกมาปุ๊บนะฮะนี่ตาม ไดอะแกรมเลยครับผมเป็นสะพานไฟครับผม นี่ ตามไดอะแกรมเลยนะท่านผู้ชมครับผม นี่ เนี่ย มีสองตัวแล้วก็ สีดำไม่ต้องผ่านอะไรครับผมตรงไปเลยครับผมนะ แล้วก็เข้าปลั๊กครับผม นะ ยิงเข้าปลั๊กตัวนี้ ผมมี ผมมีสองรูครับผมนี่ ผิดไหมไม่ผิดครับผม เข้าปลั๊ก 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 จะใช้แบบน็อตสามปลั๊กสามรูก็ได้ครับผมนะ แต่เส้นสีดำเนี่ยตรงเลยนะอีกเส้นหนึ่งครับผมนี่อีกเส้นหนึ่ง ตรงไม่ต้องผ่าน สีขาวก็ได้สีดำก็ได้ตรงครับเห็นไหม ตัวนี้ไม่ผ่านเลยนะนี่ยิงตรงเส้นหนึ่งครับผมตามไดอะแกรมเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับ การทำ หลอดโหลดครับผมถ้าเรามี โต๊ะเราก็ เนี่ยเราก็คันน็อตครับผมนี่ หรือถ้าเรามีแบบ เขาเรียกว่า หลอดไอ้ไม้ที่เราเจาะนะ เจาะจาก ดอกตู้ลำโพงเรานะครับผมกลมๆนะ แล้วก็ เนี่ยฮะ แต่นี้ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ ใส่ไม้เพราะ ผมว่ามันเกะกะครับผมผมใช้ใช้เคลื่อนที่ นะฮะ ยกไป ใช้ถุง ยกไปเลยครับผมไม่ไม่ให้มันเกะกะ นะ แต่ถ้าเรา ต้องการ ทำเป็นโต๊ะนะ แล้วก็ติดโต๊ะนั่นแหละ ติดโต๊ะก็ได้ใต้ข้างล่างโต๊ะก็ได้นะ นี่ตามไดอะแกรม เป๊ะเลยนะท่านผู้ชมครับผมนี่ครับผมปลั๊กไฟประมาณนี้แต่ถ้าเราอยากให้ดีก็ใช้ ไอ้สามรูนั่นแหละครับผมจะดีกว่าครับผม มี พอมันจะแน่นกว่านี้ไม่หลวมครับผมนะ แต่ผมยัง ไม่มีเวลาเปลี่ยนครับผมนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอยู่ ใช้เป็นสามรูแทนมันจะ สะดวกสบายในการ เสียบนั่นนะเสียบปลั๊กนะแบบแบบประเภทสามรูนะมันจะ นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ไต่ถามมานะครับท่านนะท่านผู้ชมที่ไต่ถามนะคงจะ โอเคอยู่นะครับผมเข้าใจเนาะนี่ ตามไมแกมนะฮะ มีอะไรก็ถามนะ แบบหลอดโหลดมันต้องใช้ อยู่แล้วครับแต่ อย่าไป อย่าใช้แบบนี้เลยฮะ ไอ้สองรูมัน มันไม่ค่อยดีครับผม สามรูมันจะแน่นกว่า อันนี้ผมจะเปลี่ยนอยู่ยัง ยังรอครับรอเวลาและรองบประมาณเดียวนะ นี่ ถ้าเรามี ปุ๊บแล้วก็ประมาณนี้จะดีผมเสียบปลั๊กสามรู นะ ทำยังไงแบบไม่ให้มันเกะกะเรานั่นแหละท่านผู้ชมนะ ทำยังไงแบบไม่ให้มันเกะกะเราเราใช้แล้วสะดวกสบาย ไม่ ไม่หลุดไม่ไม่หลุดไม่ร่อนไม่พังนั่นแหละครับผม นะ นี่ก็เป็นหลอดโหลดครับผม กันช็อตนะ ถ้ามีการช็อตปุ๊บ มันจะช่วย save โอ้ได้เยอะครับผม แปดเก้าสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นู่นแหละครับผม นะฮะ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ ถ้ามัน มีการช็อตปุ๊บมันก็แดงนะระบบวงจร ของไฟก็ของแอมเราก็ ไม่พังครับผมเหมือนกับที่ผมเล่าให้ฟังนะครับผม ลองวิชาครับผมผมถ้าเอากรรไกรตัด กรรไกรตัดกับมันขาดเองเนี่ยมัน กรรไกรตัดมันคมมันดูก็ออกครับผม <laughs> มันจะเนียนใช่ไหมฮะ ถ้ามันขาดเองมันเป็นไปไม่ได้มันต้องไหม้มันต้องมีรอยไหม้ครับผมนะ ไฟก็สายอ่อนๆครับผมนะ ผมต่อปุ๊บ ผมดูไล่ดูแล้วว่าเออแค่จากจากปลั๊กไฟนะเข้ามาสวิตช์ เราก็ดูรู้รู้แล้วว่า ก็อยากลองว่าจะเสียไหมอะไรประมาณที่ไหนได้ทรานซิสเตอร์มันไหม้นะ มันไหม้อะทรานซิสเตอร์มันดูแล้วดำเมื่อมเลยทั้งแถบนะพอเป็นตัวเล็กๆนะ ถ้าเราใช้ตัวใหญ่ มันจะทนได้ไงฮะตัวเล็กๆนะ ดันสิบห้าข้างละสองแหลมอีกนะ รวมแล้วมัน ลงสองโอห์ม นะมันไม่ได้ครับผม ไม่ได้ นะ ดังดีจริงๆต้มต้มต้มจริงแต่มันไม่ทนไม่นะ เวลาเราสนุกนะต้มต้มอัดมันก็ร้อน นะไม่มีพัดลมด้วยครับ นะผมบอกว่า สองพัน แล้วก็ผมบอกว่าผมขอ สองพัน เดี๋ยวผมจะทำให้ ได้เท่าไหร่แล้ว พัดลม ทรานซิสเตอร์ heatsink นะ ใช่ไหม heatsink ทรานซิสเตอร์บอร์ดได้ คาปา นะคาปาสี่ตัวก็ตกเป็นเท่าไหร่แล้ว แบบทำให้แค่ เอฟ ซี เขาว่าอู้แพงว่ะ ไม่แพงหรอกเสียงมันจะดังดีกว่าเดิมใช่ไหม ดีกว่าเดิมสามารถที่จะขับได้ ดีกว่าเดิมมันไม่แพงครับผมนะฮะ สุดท้ายเสียน้อยเสียยาก <laughs> เอาไปเสียบไฟเพียวๆครับตู้ มาเล่าให้ผมฟังดีแล้วดีแล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับนี่สำหรับหลอดโหลดสำหรับ เอฟ ซี ที่ได้ไต่ถามครับผม สงสัยตอนตรงไหน คอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปวิดีโอ กด Subscribe กดติดตาม ในช่อง DIY สายทานซาวไว้ครับผม หรือสอบถาม ตรงไหนครับผม เรื่องอะไร เดี๋ยวผม ทำให้ชมจัดให้ครับผม นะถามอย่างเดียวครับอย่า เหมือนกับ เอฟ ซี นะครับ ไอ้ตรงนี้เสีย ไล่ยังไงอะไรประมาณนี้ครับโอ้โหก็มีหลายท่านอยู่ครับผม ผมก็บอกไป บางครั้งมันก็ ถูกครับบางครั้งมันก็ ไม่ถูกครับผมแต่ที่แน่ๆเสียบปลั๊กหลอดโหลดก่อน นะฮะ เสียบปลั๊กหลอดโหลดก่อน เสียบปลั๊กหลอดโหลดเสร็จ ทำยังไงครับมันแดง มันแดงปุ๊บเนี่ยสมมติ power amp เราแดง แล้วก็ ดูไฟเลยครับผม ไฟฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเราข้างหนึ่ง บวกกาวลบเราถอดออกก่อนปุ๊บ ถอดไฟ บวกกาวลบ ฝั่งไหนฝั่งหนึ่งออกก่อนแล้วเปิดดูใหม่ ปุ๊บ ถ้าไฟไม่ลุก ตรงนี้ตรงนี้ไม่เสีย ฝั่งฝั่งที่เราถอดเสีย นะฮะ ก็แค่นั้นแหละแล้วก็รื้อบอร์ดได้มารื้อโมดูลลงออก เช็คอะไรประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับในการ ทำ หลอดโหลดครับผม ในการทำ หลอดโหลดครับ เนี่ยตามไดอะแกรมเลยครับผม ขอบคุณครับที่รับชม คลิปวิดีโอนะครับท่านผู้ชมครับผมขอบคุณครับ